สวัสดีค่ะ เมปานอุมาทองกระบินนะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัท doTERRA Enterprise ประเทศไทยจำกัดค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของน้ำมันหอมระเหยกันนะคะ แล้วข้อมูลของน้ำมันหอมระเหยที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เป็น สาม ตัวเด่นๆเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับอาอารมณ์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เมย์ขออนุญาตแชร์สกรีนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ข้อมูลเหมือนเหมือนกัน แล้วก็ครบถ้วนด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าน้ำมันหอมระเหยที่ doTERRA แนะนำสำหรับในเรื่องของอารมณ์หรือ emotion ของเราเนี่ยแหละค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ สาม ชนิดเลย หนึ่ง นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Balance สอง นะคะ Adaptive และ สาม โคปาอีบา นั่นเองค่ะ เรามาดูกันทีละตัวเลยนะคะ สำหรับอันแรกค่ะ Adaptive Essential Oil Blend นะคะ เจ้าตัว Adaptive นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะ Adaptive แปลว่าปรับตัวนั่นเองค่ะ เวลาที่เราได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหย Adaptive เข้าไปนะคะ จะทำให้เราเนี่ย มีระดับความเครียดที่ลดลงค่ะ จิตใจจะรู้สึกสบายมากขึ้น ไม่ตื่นตระหนกมากจนเกินไป ไม่เครียดมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ เหมาะกับแบบไหนคะ เรายกตัวอย่างสถานการณ์ละกันค่ะ เวลาเมย์มาพูดอัดวิดีโอแบบนี้ทุกครั้งเมย์ก็จะตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็บางทีเนี่ยมือ คือเราเรารู้สึกว่าเราหนาวเราเปิดแอร์เย็น แต่มือกับเท้าเราเหงื่อแตกหมดเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าเราจะต้องขึ้นบนเวทีหรือเข้าประชุมสำคัญนะคะ เราก็จะไม่ค่อยสามารถที่จะควบคุมภาวะอารมณ์ของเราได้ มันก็จะทำให้เวลาเราเราจะทำสิ่งนั้นๆนะคะ ก็จะไม่ดีมากนัก แต่เมื่อเราได้กลิ่นของ Adaptive เนี่ยแหละค่ะ กลิ่นมันมีความสำคัญนะคะ มันก็จะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยค่อยๆผ่อนคลายลง เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ การเต้นของหัวใจก็ลดลง และสุดท้ายเราก็จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ เราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์นั้นๆได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า Adaptive เนี่ย เราสำหรับคนไทยเองเราแนะนำให้ใช้งานในการหยดใส่เครื่องพ่นอโรมาค่ะ หรือว่าดมกลิ่นนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะปรับบรรยากาศ แล้วก็เวลาเราได้กลิ่นไป เราก็จะรู้สึกจิตใจสมดุลมากขึ้น คลายกังวลใจเย็นนะคะ แล้วก็ผ่านสถานการณ์นั้นๆไปได้อย่างดีค่ะ ทีนี้เรามาดูถึงส่วนประกอบของ Adaptive กันค่ะ Adaptive มีส่วนประกอบทั้งหมด แปด ชนิดด้วยกันนะคะ มีทั้ง Wild Orange Lavender Copaiba Rosemary Peppermint Magnolia Sweet Gum แล้วก็ Neroli นะคะ ด้านด้านซ้ายมือค่ะ Wild Orange Lavender แล้วก็ โคปาอิบา เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ Rosemary Spearmint นะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราได้กลิ่น Spearmint ล่ะค่ะมันจะมีความซ่านิดนึงก็จะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วก็มีอารมณ์บวกมากขึ้นนะคะส่วน Rosemary ก็จะทำให้เรารู้สึกคลายกังวลได้ค่ะส่วนความหอมของ Magnolia Sweet Gum แล้วก็ Neroli นะคะเป็นกลิ่นของดอกไม้นั่นเองค่ะ blend รวมกันนะคะให้สูตรเนี่ยได้ลงตัวแล้วก็ดีที่สุดกลิ่นหอมมากค่ะเวลาที่เราได้กลิ่นมาและที่สำคัญนะคะ Adaptive เนี่ยมีการศึกษาวิจัยอะค่ะพบว่ามันสามารถที่จะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยผ่อนคลายได้จริงๆเมย์ไม่ได้พูดแบบไม่มีการศึกษาวิจัยนะคะการนักวิทยาศาสตร์ค่ะได้เอาคนสองกลุ่มเนี่ยเข้าไปในห้องทำข้อสอบเพื่อที่จะทำข้อสอบยากๆอะนะคะเสร็จแล้วสองกลุ่มเข้าไปปุ๊บกลุ่มนึงเนี่ย จุดอโรมาเหมือนกันนะคะคือใช้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยอันหนึ่งนะคะแต่ไม่ใช่ Adaptive ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยใช้ Adaptive เพื่อที่จะควบคุมบรรยากาศในห้องค่ะแล้วเขาก็ติดนะคะเครื่องวัด อุณหภูมิในร่างกายเครื่องวัดความดันแล้วก็เครื่องวัดชีพจรค่ะก็ปรากฏว่าเพราะว่าความเครียดมันจะอิงกับเรื่องพวกนี้นะคะความดันที่สูงมากขึ้นอุณหภูมิร่างกายที่สูงมากขึ้นแล้วก็ชีพจรที่เต้นเยอะขึ้นเหมือนกับเราตื่นเต้นนั่นเองนะคะพอวัดไปแล้วปรากฏว่าสองกลุ่มเนี่ยเปรียบเทียบกันค่ะพบเลยค่ะว่ากลุ่มที่ได้รับกลิ่น Adaptive นะคะสามารถ ทำข้อสอบผ่านไปได้อย่างดีมากขึ้นแล้วก็ลดมีอาการเครียดที่น้อยลงนั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Balance ค่ะ Balance นะคะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าหอมมากๆอันนี้เป็นน้ำมันที่แนะนำเลยค่ะเจ้า Balance ใช้ยังไงเวลาที่เราอยู่ในสภาวะที่เราอยากจะกลับมาอยู่ในสมดุลจิตใจของตัวเราเองนะคะคือว่า กลับมาอยู่กับตัวเรานิ่งๆสงบทั้งวันเลยนะคะ slow life แบบนี้ค่ะ Balance เหมาะมากๆคือ relax ถึงจุดสุดเลยนะคะแล้วก็เป็นน้ำมันที่แนะนำสำหรับคนที่เล่นโยคะหรือนั่งสมาธินะคะใช้ Balance ร่วมด้วยนะคะจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็กำหนดลมหายใจของเราได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับส่วนประกอบนะคะของ Balance มีทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะเราใช้พืชเจ็ด เจ็ดชนิดนะคะ Spruce Hardwood Frankincense Blue Tansy Blue Chamomile Osmanthus นะคะแล้วก็น้ำมันมะพร้าว blend รวมกันค่ะให้กลิ่นที่หอมมากๆนะคะแล้วสำหรับใครที่อยากจะใช้ Balance อ่าเป็นตัวช่วยเวลาที่เราอาบน้ำฝักบัวนะคะลองดูค่ะหยด Balance ลงไปที่พื้นนะคะแล้วก็เวลาเราอาบน้ำไปกลิ่นของ Balance มันจะตีขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นเหมือนอาบน้ำท่ามกลางสายฝนเลยล่ะค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อ่า เป็นตัวสุดท้ายที่ทำให้เราเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่มาแรงมากๆค่ะ แล้วก็โคปาอีบาถือเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพมากๆ และมีความต้องการสูงมากๆในปัจจุบันนะคะ สองรายการเมื่อกี้ที่เมย์พูดไป Balance แล้วก็ Adaptive เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่ม Blend Oil นะคะ แต่โคปาอีบาเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่ม Single Oil นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าโคปาอีบามีความสำคัญยังไงให้ประสิทธิภาพอย่างไรนะคะ นี่คือเจ้าต้นโคปาอีบาค่ะ ขึ้นตามป่าอเมซอนเลยนะคะ แล้วก็ ขึ้นกลางน้ำค่ะ เวลาคนจะไปเก็บเกี่ยวนะคะ เกษตรกรเก็บเกี่ยวก็ต้องรอน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าเขาจะเติบโตได้ดี พายเรือเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปเจาะต้นไม้ ไม่ได้ให้เขาตายนะคะ คือการไปกรีดไปเจาะเนี่ยจะทำให้เขาปล่อยยางออกมาค่ะ แล้วก็เราก็นำเรซินแบบนี้ละค่ะ เอามาสกัดด้วยไอน้ำนะคะ แล้วก็เอ่อเรานำส่วนต้นไม้เหล่านี้ละค่ะ มาจากประเทศบราซิลนะคะ แถบป่าอเมซอนในบราซิลนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงสร้างทางเคมีที่สำคัญที่เรานำมาใช้งานนั่นก็คือ เบต้าคายโยฟิลีนนะคะ เดี๋ยวเราจำคำนี้ไว้ก่อนนะคะ ว่าเบต้าคายโยฟิลีน ส่วนการใช้งานของโคปาอีบาที่เราแนะนำให้ใช้กันในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือการใช้เพื่อบำรุงผิวนะคะ เราสามารถที่จะใช้เปล่าๆก็ได้ทาลงบนผิวที่เราต้องการ หรือว่าเราจะหยดกับน้ำมันมะพร้าวนี่แหละค่ะ แล้วก็ทาบริเวณที่เราต้องการที่จะบำรุงผิว แล้วก็ปลอบประโลมผิวเรานั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ผิวเราแลดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็อ่อนกว่าเยาว์ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าน้ำมันโคปาอีบาเนี่ยคนทั่วโลกเลยนะคะ เขาใช้น้ำมันหอมระเหยโคปาอีบา ชนิดนี้ล่ะค่ะ อย่างไรกันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะ ในเบต้าคายโยฟิลีนเนี่ยล่ะค่ะ หนึ่งในประสิทธิภาพสำคัญมันก็คือการที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ปลอบประโลมเหมือนเหมือนเมื่อกี้นี้ล่ะค่ะ อย่างในประเทศไทยแนะนำให้ใช้ที่ผิว เพื่อที่จะปลอบประโลมผิว แล้วก็บำรุงผิว เวลาที่เราทาลงบนผิวใช่ไหมคะ เราได้กลิ่นไปด้วย กลิ่นนี่ล่ะค่ะ มันก็จะทำให้อารมณ์ของเราผ่อนคลายได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็บางคนค่ะ รับประทานเพื่อที่จะลดอาการปวดหรือลดอาการอักเสบในร่างกายนะคะ แล้วก็เอ่อบางคนก็ใช้ในเรื่องของการลดอาการปวดหัวไมเกรนด้วยล่ะค่ะ นี่ก็คือเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ ประสิทธิภาพที่คนทั่วโลกเนี่ยใช้งานจากน้ำมันโคปาอีบานะคะ แต่สำหรับในประเทศไทยเราขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องสำอางค่ะ ดังนั้นเราก็แนะนำให้ใช้บนผิวหนังนะคะ ทีนี้เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะว่าเมย์บอกไปว่า ผลิตภัณฑ์โคปาอีบาเนี่ยค่ะของ doTERRA เราเอาสารประกอบสำคัญที่มีชื่อว่าเบต้าไคโยฟิลีนมาใช้ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเบต้าไคโยฟิลีนมันมีประสิทธิภาพหรือมีประโยชน์อย่างไรค่ะ นี่เราเห็นขวดเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือขวดของน้ำมันโคปาอีบาของ doTERRA นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีปริมาณเบต้าไคโยฟิลีนเกินครึ่งเลยนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ เลยค่ะ แล้วเบต้าไคโยฟิลีนเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการ soothing นะคะ นั่นก็คือ การปลอบประโลมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของเราค่ะ และถามว่าทำไมเราถึงบอกว่ามันมีประสิทธิภาพในการ soothing นะคะ เพราะว่ามี clinical study ออกมาเยอะมากๆเกิน หนึ่งพัน ฉบับเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากค่ะ ที่เกี่ยวกับประสิทธิภาพหรือประโยชน์ของเบต้าไคโยฟิลีนที่เป็นตัวหลักๆเลย โครงสร้างทางเคมีหลักเลยในโคปาอีบาค่ะ และเหตุผลสำคัญที่ทำให้ โคปาอีบานะคะ มี เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างสูงเลย ก็เพราะว่าในน้ำมันโคปาอีบาเนี่ยมีปริมาณเบต้าไคโยฟิลีนที่สูงที่สุดในน้ำมันหอมระเหยทุกชนิดบนโลกใบนี้นั่นเองค่ะ แต่ทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่านอกจากเบต้าไคโยฟิลีนจะมีประสิทธิภาพในการที่จะช่วย soothing หรือปลอบประโลมผิวหรือร่างกายของเราอย่างแล้วนะคะ มันยังมีประสิทธิภาพอะไรได้อีกนะคะ เจ้าเบต้าไคโยฟิลีนเนี่ยค่ะ มัน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันจะสามารถกระตุ้นการทำงานของระบบ endocannabinoid ในร่างกายของเราได้ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า endocannabinoid ในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เจ้าระบบนี้ล่ะค่ะ มันทำหน้าที่อะไรนะคะ เจ้าระบบ endocannabinoid นะคะ ทำหน้าที่ที่จะควบคุมการทำงานหลักๆก็คือควบคุมความสมดุลของร่างกายนั่นเองค่ะ ให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นไปอย่างตามปกติค่ะ ถามว่าทำงานในส่วนไหนบ้างนะคะ เอาแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก การรักษาอุณหภูมิของร่างกาย mechanic ของการนอนหลับในร่างกายเราเองนะคะ นาฬิกาชีวิตของเราค่ะ อารมณ์นะคะ การเจริญพันธุ์นะคะ ระบบพลังงานต่างๆ ระบบเผาผลาญ ระบบลำเลียงอาหาร ระบบเก็บรักษาพลังงาน ระบบควบคุมการกินอาหารน้ำหนักตัวนี่แหละค่ะ แล้วก็ระบบเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกายนะคะ เมื่อระบบ endocannabinoid เนี่ยทำงานสมบูรณ์ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างตามปกติของร่างกายที่ควรจะเป็นนั่นเองค่ะ และเบต้าไคโยฟิลินก็มีประสิทธิภาพในการที่จะกระตุ้นการทำงานของระบบ endocannabinoid ของร่างกายของเราเองนะคะ ดังนั้นคนก็เลยนิยมมากๆที่จะใช้น้ำมันโคปาอีบาในการใส่ใจสุขภาพของเราค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของน้ำมันหอมระเหยทั้งสามชนิดนะคะ ที่เกี่ยวกับ emotion ของเรานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการผ่อนคลายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น adaptive นะคะ ช่วยให้เราปรับตัวได้ดีขึ้น ลดอาการตื่นเต้นวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ทำให้เรากลับมาควบคุมสถานการณ์ได้ อีกอันนึงก็คือ balance นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการ balance ให้กับชีวิตของเรานะคะ โดยเฉพาะกลับมาอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิหรือว่าการทำโยคะนะคะ balance เหมาะมากๆค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆ และอันสุดท้ายค่ะ น้องใหม่ของเราที่มาแรงมากๆนะคะ นั่นก็คือน้ำมันโคพายิบานะคะ ที่มีส่วนมากๆในการที่จะผ่อนคลายร่างกาย และมีปริมาณเบต้าคาโยฟิลีนที่สูงที่สุดในน้ำมันทุกชนิดของโลกใบนี้เลยทีเดียวค่ะ